ได้เรียนรู้แล้วก็นำความรู้ไปใช้ในครัวเรือนนะคะ อย่างเช่นพวกปลูกผักการเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้ค่ะทำให้เราลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มรายได้ เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาไว้กินเนี่ยพอบริโภคในบ้านเราพอมันเหลือเราก็เอาไปจำหน่ายทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่ฐานเรียนรู้นะครับด้านการประมงนะครับ เราเอาน้ำจากบ่อกบนี่นะครับไปรดผัก เราไม่จำเป็นต้องใช้พวกปุ๋ยพวกอะไรมากนะครับเพราะว่า น้ำบ่อกบเราก็จะเป็นปุ๋ยอยู่แล้วนะครับ เวลาเราเตรียมน้ำเราต้องพักน้ำไว้ก่อนสักประมาณ 3-5 วัน นะครับ เวลาก่อนที่เราจะปล่อยลูกปลานะครับ
ในช่วงปีที่ผ่านมาได้ประสานงานให้องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโพนค้อมาสอนให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้นำเศษวัสดุเหลือใช้มาให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเฉพาะการทำไม้กวาดจากขวดพลาสติก
ไม้กวาดขวดพลาสติกมันเริ่มมาจากมีคนเอาขยะไปทิ้งในที่สาธารณะที่อะไรก็มีการประชุมประชาคมกัน แล้วก็ คิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาร่วมกันโดยการตั้งธนาคารขยะ แต่พอทำไปทำมาปุ๊บเนี่ยเรากลับเจอปัญหาเรื่องของขวดพลาสติกสีขายไม่ได้ครับร้านเขาก็ไม่รับซื้อเรารู้สึกเสียดายแล้วก็ไม่อยากจะเผาทิ้ง เอาไปทำเป็นที่ปลูกผักไปทำแจกัน แต่มันคือมันไม่หมดกับสิ่งที่เรามีมันเยอะครับ ทีนี้ผมก็ไปเจอในเว็บของบราซิลของอเมริกาใต้เขาทำเป็นไม้กวาดแต่เขามีเครื่องไม้เครื่องมือ แต่ของเรามันไม่มีเครื่องมือขนาดนั้น เราก็เลยต้องมาคิดนวัตกรรมกันขึ้นมาเอง เอาไปให้ชาวบ้านทดลองใช้ ปรากฏว่าเขาติดใจเขาบอกว่าเออนี่มันดีมันแข็งมันล้างน้ำได้ด้วย แล้วก็ทนกว่าทางมะพร้าวเยอะ ที่พบก็คือเด็กเขาจะรู้ขยะที่เขากินเขาใช้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ เขาเห็นว่าเออมันเอามาทำม้านั่งได้นะฝาขวด เอามาทำเป็นเก้าอี้ได้นะ แล้วขวดเนี่ยเอามารีดเป็นเส้นทำไม้กวาดได้นะที่บางคนก็เริ่มไปบอกพ่อบอกแม่ว่าเนี่ย เราสามารถเอามาขายให้กับอบต.ได้เอามาทำเป็นไม้กวาดได้พ่อแม่เขาก็สนใจ และอีกอย่างหนึ่งคือเด็กจะชอบในการทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ บางโรงเรียนเนี่ยเขาถึงกับขั้นว่ารวบรวมขวดแล้วก็ให้เด็กทำหลังเรียนแล้วก็ส่งมาขายเป็นกองทุนเป็นอะไรก็มี